คลิปนี้ขอนำเสนอสุกี้ นี่เด้อ มาดูใกล้ๆ เลย สุกี้ยากิง่ายๆ เลยนี่ เต็มชามเลยเนี่ย หมูสไลด์ ผักบุ้ง ผักกาด ที่ขาดไม่ได้คือสาหร่ายวากาเมะนั่นแหละ ที่ชอบเลยที่สุด นี่นะ ไปซื้อชุดสำเร็จสุกี้เขามา นี่มีน้ำจิ้มมาให้พร้อม ใส่ลงไป มีหมู มีลูกชิ้น เราก็มาเพิ่มหมูสไลด์อีกต่างหากนี่นะ สาหร่ายวากาเมะ จริงๆ จะบอกว่าสาหร่ายวากาเมะอะมีประโยชน์มากๆ เลยนะ แล้วก็เวลาทำนะ เพื่อนๆ ต้องลวกให้มันหายคาวก่อนนะ ถ้ามันยังคาวอยู่ มันจะไม่อร่อย มันกินแล้วมันรู้สึกแบบกรุบๆ กรอบๆ อะไรประมาณเนี้ยนะ ถ้าใครยังไม่เคยลอง ก็อยากให้ลองเลยนะ นี่ รู้สึกว่าน้ำมันจะมากไปเนาะ เราก็ใส่น้ำจิ้มเพิ่มนี่เลย ใส่หมดเลยนี่ มันเป็นสาหร่าย มันเป็นผักชนิดหนึ่งที่ให้ความอร่อยนะ มันกินแล้วมันกรุบๆ กรอบๆ นะ มันเคี้ยวแล้วมันกรุบๆๆ อะไรประมาณเนี้ยนะ นี่นะ ไปซื้อชุดสุกี้สำเร็จเข้ามาแล้ว เราก็มาเพิ่มหมู เพิ่มสาหร่าย คือมันเป็นอาหารง่ายๆ ที่แบบว่า ต้มน้ำแล้วก็ลวกอะไรประมาณนี้ไง คือเราบางทีเวลาเราทำอะไรมันมีเวลาทำหลายอย่างเนาะ เราไม่ค่อยมีเวลาสะดวกทำอาหารกินอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะกินอะไรง่ายๆ ซื้อพกติดบ้านไว้ เวลาหิวแล้วก็ลวก แล้วก็ใส่น้ำจิ้มกินได้เลยอะไรประมาณเนี้ยนะ ควรมีติดบ้านไว้นะเพื่อนๆ นี่ หมูสไลด์ก็ซื้อที่แมคโคร สาหร่ายนี่ก็ที่แมคโครนะ หรือถ้าไม่สะดวกที่ซื้อที่แมคโคร เขาก็มีขายตามร้านตามแอปพลิเคชันหลายๆ อย่างอะนะ ก็กดสั่งซื้อเขาเลย ถ้าเองไม่สะดวกที่จะไปซื้อถึงห้างอะนะ นี่นะ ใส่น้ำจิ้มอีกเลย เพราะว่าถ้าเราไม่พอใจในรสชาติ เราสามารถเพิ่มน้ำจิ้มของเราได้อยู่บ้านอะเนาะ จะไปซีเรียสทำไมล่ะ จืดก็เติมได้ตลอด สุกี้ยากิง่ายๆ ที่บ้านนี่แหละ เวลามีค่าใช่ไหม ออกไปหาซื้ออะไรก็นาน ไปนั่งรอทำอาหารอะไรงี้ก็โอ้ยนานเสียเวลา อยู่บ้านทำงานได้หลายอย่างแถม มีอะไรในตู้กับข้าวก็ทำกินไป ชิวๆเลยนี่ ใครยังไม่เคยลองก็เปิดใจลองเลยเด้อ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก เนี่ย สุกิยากิหรือจิ้มจุ่มหรือชาบูอะไรง่ายๆนี่แหละ สดน้ำร้อนๆ บุ้ย แซ่บหลาย นี่แหละเมนูง่ายๆของฉันแต่ละวัน เป็นคนง่ายๆไม่ยากดอกกับการกิน เพื่อนๆลองไปทำกินดูเด้อ เพราะว่ามันมีประโยชน์ด้วยสาหร่าย แล้วก็มันอร่อยดีนะ อยากแนะนำ นี่ สดน้ำ